มาดูตรงนี้ลูก เห็นไหมเด็กเขาถ่ายกับลูกกระต่ายเห็นไหม นี่เห็นไหมเด็กคนนี้ถ่ายเห็นไหมเนี่ย
อยากถ่ายรูปกับกระต่าย
เออก็ทำไมไม่กลัวทำไมไหนเขานั่งถ่ายรูปเห็นไหม
นี่ ร่างเด็ก
กระต่ายนั่งกับเขา3 ตัวเลยไหม
นี่นี่
อย่าไปยิ้ม
กระต่าย กระต่ายอันนี้มันแพ้ กินผักได้
เด็กน้อยกลัวกระต่าย
กัน
กระต่ายไม่เป็นไร แม่ถึงตัว อยู่กับพ่ออยู่กับพ่ออยู่กับพ่อเดี๋ยวพ่อช่วย
เอออยู่กับพ่อ
นี่
เอาอีกให้น้ำโชคอีกให้น้ำโชคอีกให้น้ำชัยอีก
เอาแม่ถือ
โอเค ช่วยด้วย
อันนี้น้ำชัยน้ำชัย
ช่วยช่วย
น้ำชัยให้หมดเลยเอาน้ำชัย
เอานี่กระต่ายมากินแล้ว
อะ
ตาสอง
อะไร พ่อเมื่อกี้เจ้าของเขาถีบออกจากกระต่าย
ช่วยด้วย
โอ้โอ้
ช่วยด้วย
ล็อกไปใหญ่ล็อกไปล็อกไป
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นี่เอานี่เอานี่เอาเอาให้
อย่าเอากระต่ายอย่าเอาพ่อ
เดี๋ยวจะไปละเมอเอามา
อาบินมาเลย
ให้มันดูนำชัย
ไง
ดูความสามารถของนำชัยดู
ว้าว
อยู่ข้างหลังมันให้มันอยู่ข้างหลัง
มันใช่ไม่กลัวเลย
ชัยไม่กลัวเลย
หนึ่งสองสาม
ดูนำชัยสินะ
ว้าว
นำชัยไปอยู่กับน้อง
โอ้ย กระต่าย กระต่าย
น้ำโชคเข้ามาเร็ว
ไออีก
ป้า อาหารสะใจ
นั่งเลยนั่งพื้นเลย อุ้ยถูกใจ
โอ้เลย
อร่อยโอ้อร่อย อร่อยโอ้อร่อย อร่อย
โอเค
โอเคแหมมีการ
ได้
ผู้ลุ้น
ได้ไอ้มันแหละมันเอ้ย
อยู่ข้างนอก
ได้
เดี๋ยวก็ไปล้างแอลกอฮอล์ในรถลูก
เอา อะไรอ่ะมันงับมือเหรอ
ไม่ลูกแครอท
เราไปกินแครอทไปไหน กินไปไหน เอา กระต่าย
หมดแล้วลูก
แล้ว เอา
บอกกระต่ายบอกกระต่ายไปหมดแล้วครับ
ไปหมดแล้วครับ ไปไหน เอาอีกไหมอ่ะ เอา
ไม่อยู่เลย มันอิ่ม
โอ้
อิ่มแล้วลูกเนี่ยเดี๋ยว
มันอิ่มแล้วลูกมันอิ่มแล้วมันจะเข้านอน
มันจะเข้านอนแล้วลูก
มันจะอ้วกลูกมันจะอ้วก
มันชอบกินข้าวแครอทเหมือนนำชัยเลยเห็นไหมน่ะ
กินอะไร นี่นะกระต่ายออกมาแล้ว กระต่ายไม่นอนแล้วกระต่ายไม่นอน กระต่ายยังไม่นอนทำไมไม่นอน เอาอีก เอาอีกเอาอีก กิน ไอ้ กระต่ายแล้ว
เอาน้ำโชคยื่นให้น้องครับ
โอเค
น้ำชัยเอาสีลูกน้ำโชคเอาให้แล้ว
กระต่ายโอเค มากินข้าวแครอท กินหาเจกิน กิน อีกไหม เอาอีก เอาอีกไหม